เงี้ยเขาเรียกกิ่งแขนงเราตัดออกเลยเนาะไม่ต้องเอาไว้ อย่างนี้นะ
อ๋อครับครับครับ
ตัดออก ให้มันเหลือต้นใหญ่ ๆ แบบเนี้ย ต้นใหญ่ ๆ อย่างนี้เอาไว้
ครับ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 
ไอ้นี่ก็ไม่ต้องเอาไว้นะครับเนาะเราตัดออก นะครับ อันนี้ก็เอาให้ออกบ้างก็ยังดี นะ ที่มันเล็กๆพวกกิ่งแขนงที่มันมาเกาะต้นใหญ่เนี่ยเราตัดออกได้เลย
แยกไล่อ่ะปง
ตัดออกเลยไม่ต้องเสียดายมันนะมันจะมีเห็นไหมเนี่ยให้มันเหลือต้นใหญ่ๆแบบอย่างเงี้ยลำต้นอ่ะใหญ่ๆเนาะ
ครับครับครับ
แล้วก็ตรงนี้มาดูต้นนี้มาดูต้นนี้ ที่มันย้อยตกพื้นอย่างนี้นะ
เอาไว้หน้าตัดหยอก
นี่ ที่มันย้อยตกพื้นอย่างเงี้ยเนี่ยที่มันตกพื้นอ่ะเอากรรไกรอ่ะ ตัดทิ้งเลย ให้ข้างล่างมันโป่งๆ
นี่จ้ะนี่จ้ะตัด อ๋อ
ตัดย้อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะ ให้มันโป่งๆลอยจากพื้น เนาะ ต้นมันจะได้สมบูรณ์แข็งแรงลูกมันจะใหญ่
ครับครับ
เนาะ เนี่ยเขาเรียกกิ่งแขนงที่มีเราตัดออก เดี๋ยวเจ๊แป๋วเจ้าของเนี่ยเขาจะมาเดี๋ยวนัดเจอกันค่อยมาทีนึงอันนี้แนะนำให้เราทำแบบนี้ไปก่อน นะ
แบบเพราะมันโล่งมันโปร่งแสงอะไรอย่างเนี้ยเขาลมผ่านอย่างเนี้ย
ให้มันโล่งโปร่งแสงมัน จะดีมาก
อันนี้มันอุกลงไป
นั่นแหละนั่นแหละ
อุกแล้วมันจะบอกค่อยเฮือหน่อย
กิ่งเล็กๆเนี่ยไปตัดออกได้
นะตักกับตีแยกอะอยู่
นะกิ่งเล็กๆนี่เราตัดแต่งออกเลยเนาะให้มันเหลือลำต้นใหญ่ๆเราไม่ต้องเอาไว้หรอก
เนี่ยอย่างเงี้ยก็เอาออกอะไรเงี้ย
ถ้ามันดกมันออกนอกก็ขายได้นอกได้ตัวไกได้เหรอมั้ง
มันไปโหนกัน มันไปแย่งกัน เนาะเนี่ยทำแบบเนี้ยทุกต้นเลยที่มันย้อยมั่งกิ่งก้านมันเยอะมั่งเราตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้งให้มันเหลือลำต้นใหญ่ๆขึ้นมาพอ อันนี้เบื้องต้นนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยคุยกับทางเจ๊แป๋วแกมีโครงการจะขยายอีก
ครับ
ถ้าแก
ถ้าเราแน่นอนอ่ะเขา
ไอเราแน่นอนแต่แกจะไปเคลียร์บริษัทเก่าก่อน
ได้ยินนะได้ไม่ได้ยินเมื่อกี้นะถ้าแน่นอนน่ะเขายินดี
เดี๋ยวให้เขาดูบริษัทผมก่อนพี่วอต
นั่นแหละ
เดี๋ยวเขาเข้าไปเจาะดูเพราะว่าเมื่อกี้ทั้งตัวเจ๊แป๋วทั้ง
นะ มันก็ธรรมดาเพราะว่าคนไม่เจอไม่รู้จักไม่อะไร
เนาะให้เขามั่นใจก่อน ใช่ ใช่
เขาเปิดโอกาสขนาดนี้เราก็ถือว่า
โชคดีมากเลย
นั่นเอง
เนี่ยได้พี่วอนเดี๋ยวอย่างที่ผมบอกพี่วอนเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะนะตัดแบบนี้แค่นั้นแหละเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเดี๋ยวถามกับแกว่าถ้าแกไปหาเสื้อนอกก็ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าแกจะสั่งจากผมก็ได้เดี๋ยว
มันรกมากเลยนะ
อ๋อ
ผมจะนี่แกเพราะบริษัทผมก็มีเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคนะนี่ไลฟ์ อัดวิดีโอ